ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Car Review USA วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสความหรูหราระดับสูงสุดของโลกยานยนต์กับ 2026 Mercedes Maybach S680 รถซีดาน flagship luxury ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสะท้อนอำนาจ รสนิยมและความประณีตในทุกรายละเอียด รุ่นปี 2026 นี้ยังคงรักษามาตรฐานความหรูหราของ Maybach ไว้อย่างครบถ้วนพร้อมยกระดับเทคโนโลยีความสบายและประสบการณ์การโดยสารให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิม ดีไซน์ภายนอกของ 2026 Maybach S680 สง่างามและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ตัวถังขนาดใหญ่ให้ภาพลักษณ์ที่ภูมิฐาน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ลายเฉพาะของ Maybach ผสานกับไฟหน้า LED แบบ digital light ที่ส่องสว่างคมชัดและหรูหราฝากระโปรงหน้าตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ Maybach ที่บ่งบอกถึงความพิเศษเส้นสายตัวถังดูเรียบเนียนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์หรูช่วยเสริมความอลังการ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ที่ออกแบบอย่างประณีตทำให้รถดูหรูหราและโดดเด่นทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ 2026 Maybach S680 คือโลกแห่งความหรูหราที่แท้จริง วัสดุทุกชิ้นถูกคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นหนังนัปป้าคุณภาพสูงไม้จริง และงานโลหะขัดเงาแดชบอร์ดออกแบบอย่างสง่างามพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ระบบ MBUX รุ่นล่าสุดที่ใช้งานง่ายและล้ำสมัย เบาะนั่งด้านหน้ามอบความสบายสูงสุด พร้อมระบบปรับไฟฟ้าระบายอากาศและนวดส่วนเบาะหลังคือจุดเด่นสำคัญให้ประสบการณ์ระดับ First Class พื้นที่วางขากว้างขวางเบาะสามารถเอนและปรับตำแหน่งได้หลากหลาย พร้อมจอความบันเทิงและระบบเสียงระดับ High-end ที่ทำให้ทุกการเดินทางเงียบสงบและผ่อนคลาย ในด้านสมรรถนะ 2026 Maybach S680 มาพร้อมเครื่องยนต์ V12 Twin Turbo อันทรงพลังให้พละกำลังมหาศาลแต่ส่งออกมาอย่างนุ่มนวลไร้รอยต่อ การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างเงียบและสุภาพ สมกับเป็นรถหรูระดับสูงระบบส่งกำลังและระบบช่วงล่างแบบถุงลมถูกปรับจูนมาเพื่อความนุ่มสบายสูงสุด สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงสภาพถนน พวงมาลัยควบคุมง่ายให้ความมั่นใจแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยใน Maybach S680 ถูกจัดมาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเบรกฉุกเฉิน และระบบกล้องรอบคันทุกอย่างทำงานอย่างนุ่มนวลเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในเรื่องราคา 2026 Maybach S680 ถูกวางตำแหน่งในระดับ Ultra Luxury ราคาอยู่ในระดับสูงมากสะท้อนถึงงานฝีมือวัสดุระดับสูงและเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาแบบไม่ประนีประนอม รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่สุดของความหรูหราและความพิเศษเหนือใคร โดยรวมแล้ว 2026 Maybach S680 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและรสนิยมระดับสูง หากคุณมองหาประสบการณ์การเดินทางที่เหนือกว่าทุกมาตรฐาน นี่คือคำตอบที่ชัดเจน และนี่คือ Auto Car Review USA ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป